รูปเหมือนปั๊มขุดสระหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการสร้าง สองพัน องค์นะครับ รุ่นขุดสระฉลองอายุ แปดสิบ ปี หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย เริ่มตั้งแต่เจตนาการสร้างที่สุด ยอดเมตตาของหลวงปู่ คือการสร้างเพื่อหารายได้ ซื้อที่ดินสร้างป่า และ ขุดแหล่งน้ำเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่สืบต่อไป ใช้เวลาปลุกเสกหนึ่งปีเต็ม วัตถุมงคลชุดนี้เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่มีความตั้งใจสร้างเป็นพิเศษ ดังคำกล่าวที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า พระชุดนี้สร้างให้เป็นพิเศษดีกว่าทั้งหลาย ทำแล้วต้องทำให้ดีช่วยชีวิตเขาได้ และในคราวพิธีพุทธาภิเษกได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์รอบๆมณฑลพิธีตั้งแต่เริ่มจนจบพิธีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับนี่ครับ ต่อโคดมะ กำกับบริเวณนี้นะครับ ตรงสังคตินะครับ นี่ครับก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มปรากฏรูปหลวงปู่หงส์นั่งสมาธินะครับ ด้านล่างก็จะปรากฏชื่อหลวงปู่หงส์นะครับ ด้านหลังก็จะปรากฏชื่อวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ครับใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆแท้ดูง่ายสบายตาสบายใจ นี่ครับ มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับกล่องเดิมๆ น่าใช้น่าบูชามากครับ นี่ครับองค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับน่าบูชานะครับ สนใจทักด่วนนะครับ